รีวิวน้ำหอมนะครับ Alexandria Fragrances Oasis Water นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ ถ้าพอมาเนี่ยไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับจากบ้านของ Alexandria Fragrance อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Oasis Water นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยให้แรงบันดาลใจนะครับมาจากตัวของ Byredo นะครับ Gypsy Water นะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยผมก็ได้อยู่ใน list ของน้ำหอมหนุ่มโรงงานนะครับ ใช้น้ำหอมอะไรดีเนาะก็สามารถไปดูที่ตัว i ด้านบนนี้ได้นะครับ ไปดูที่ตัว i ข้างบนได้นะครับ แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเต็มๆให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับ มาดูในเรื่องโน้ตของเขาก่อนแล้วกันนะครับ ในเว็บของ Alexandria Fragrance เนี่ยเป็นตัวแรก ๆ เลยมั้งครับที่ผมได้เห็นว่าในเว็บของเขาเนี่ยมีบอกว่า Top Note Middle Note Base Note เป็นโน้ตอะไรบ้างเนาะซึ่งตัวอื่นๆของเขาเนี่ยผมแทบไม่เจอเลยเนาะว่ามันแบบเขาไม่ได้เรียงแบบนี้นะครับ ซึ่ง Top Note ของเขาเนี่ยจะมีเบอร์กามอตนะครับ lemon pepper และก็ juniper นะครับ Middle Note นะจะมี incense นะครับ pine needles นะครับ แล้วก็ orris root นะครับ Base Note จะมี amber vanilla แล้วก็ sandalwood นะครับ แต่ว่าตัว main course ของตัวขวดหน้าเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น woody aromatic balsamic แล้วก็ fresh spicy นะครับ แล้วก็ในเว็บของ Alexandria Fragrance เนี่ยเขา classify ว่าเป็น woody aromatic fragrance นะครับ ด้วยโน้ตของ incense amber sandalwood แล้วก็ citrus อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก็จะให้ความดูสง่างาม ให้ความ complex แต่ว่าให้ความสดชื่น แล้วก็เหมือนแบบเราดมอากาศบริสุทธิ์หรือว่าเราสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปอะไรประมาณนี้เลยนะแล้วก็เป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ก็อันนี้เป็นคำอธิบายคร่าวๆในเว็บของ Alexandria Fragrance นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกลิ่นกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสเปรย์ด้วยเนาะสเปรย์เนี่ยออกมาได้กว้างแล้วก็กระจายตัวได้ดีมากๆนะครับเป็นแบบฟุ้งๆอะไรเงี้ย ผมชอบสเปรย์ของเขามากๆนะครับ แล้วก็ ฝาตัวเนี้ยบอกฝาก่อนฝาตัวเนี้ยเป็นฝาที่แข็งแรงมากๆนะครับ จากฝาตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างจะหลุดง่ายเนาะก็ไม่แนะนำให้หยิบแบบตัวขวดออกจากฝานะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยสามารถหยิบออกจากฝาได้เลยนะครับเป็นฝาที่แบบแน่นพอสมควรนะก็มันก็เป็นแบบเป็น handcraft นะเนาะมันก็แบบบางขวดก็อาจจะแบบฝาแบบ หลวมบ้างบางขวดก็จะฝาแน่นบ้างอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของแบบการที่แบบเป็น handcraft อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง ตัวกลิ่นเนี่ยเปิดมาเนี่ยมีความเป็นแบบ fresh and spicy แบบชัดเจนมากๆ ด้วยความที่มันเป็นโน้ตของเบอร์กามอตนะครับ แล้วก็เป็นโน้ตแบบตะไคร้อะที่แบบซ่าๆอมเปรี้ยวอะไรพวกนี้คือเปิดมาเนี่ยคือชัดเจนมากๆนะครับ มีความเปรี้ยวซ่านะครับของเบอร์กามอตของเลมอนแล้วก็ของแบบกลิ่นตะไคร้อะไรพวกเนี้ยกลิ่นของ juniper หรือว่ากลิ่นที่แบบให้ความรู้สึกว่า เป็นควันๆแบบ incense อะไรเงี้ยช่วงแรกยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับพวก fruity พวกแบบ incense อะไรเงี้ยยังไม่ค่อยมีในช่วงแรกแต่ว่าก็จะรู้สึกได้ว่ามันให้ความเปรี้ยวแบบซ่าๆให้ความ sparkling ให้ความ watery ให้ความรู้สึกว่าเป็นแบบอากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยมากๆในช่วงแรกเลยนะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีความเป็น woody note เข้ามามากขึ้นอย่างที่ตัวขวดเขาบอกเลยมีความเป็น woody note เข้ามามากขึ้นทำให้กลิ่นเนี่ยดูซับซ้อนมากขึ้นทำให้กลิ่นดู ซับซ้อนดูแบบใช้งานง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมมองว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ยูนิเซ็กซ์ด้วยนะครับผู้ชายก็ใช้ได้แล้วก็ผู้หญิงก็สามารถใช้ได้เหมือนกันตัว Byredo Gypsy Water เนี่ยผมไม่รู้ว่าผู้ชายสามารถใช้ได้ไหมเนาะแต่รู้สึกว่า ผู้หญิงเขาจะใช้มากกว่าเนาะตัว Gypsy Water เนี่ยแต่ว่ากลิ่นเนี้ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นยูนิเซ็กซ์แบบ 100% มากๆนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะว่าพอผ่านไปประมาณสัก 30 นาทีเนี้ย Woody Note เริ่มเข้ามามากขึ้นนะครับทำให้เป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าใช้งานง่ายมากขึ้น แล้วก็กลิ่นดูซับซ้อนมากขึ้นถึงแม้ว่าตัวโน้ตของเขาเองหรือว่าตัวความเป็นแบบ scent profile ของเขาเองเนี่ยมันจะไม่ได้ดูซับซ้อนหรือว่ามันจะแบบไม่ได้ดูเป็นกลิ่นที่แบบเข้าถึงยากอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่เข้าถึงง่ายเป็นกลิ่นสดชื่น แล้วก็เป็นกลิ่นที่ใช้งานง่าย ๆ มาก ๆเลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องของวาระโอกาสกันบ้างเนาะสำหรับกลิ่นนี้เนี่ย Oasis Water กลิ่นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าใช้งานง่ายมากๆในเรื่องของพนักงานออฟฟิศนะครับทำงานในห้องแอร์หรือว่าเด็กนิสิตนักศึกษาเองเนี่ยกลิ่นนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ดูโตจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดูเด็กจนเกินไปพนักงานออฟฟิศเด็กนิสิตนักศึกษามหาลัย ฉีดในห้องแอร์เย็นๆก็ยังโอเคนะครับฉีดในอากาศร้อนๆเงี้ยยิ่งโอเคเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันเหมาะมากๆในอากาศร้อนๆนะครับในอากาศเย็นก็แบบไม่ได้บางจนเกินไปจนแบบไม่ได้กลิ่นแต่ว่าเขาก็ยังโชยกลิ่นออกมาค่อนข้างจะได้กลิ่นที่แบบโอเคอยู่แล้วก็ได้กลิ่นที่ชัดอยู่ในอากาศที่เย็นนะครับแล้วก็ไปเดทเนี่ยผมรู้สึกว่าไปเดทตอนกลางวันเนี่ยเหมาะมากๆเหมือนกันนะครับไปเดททั้งห้องแอร์ไปเดินห้างหรือว่าไปแบบทะเลไปภูเขาไปแบบกลางแจ้งเนี่ยกลิ่นนี้ก็คือแบบทำได้ดีอยู่นะครับแล้วก็ แต่ถ้างานทางการงานพิธีการหรือว่างานตอนกลางคืนไปเที่ยวผับอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็จะมีตัวอื่นของบ้านเนี้ยที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะมากกว่าพวก Dark Night หรือว่าพวกScion ก็พอได้นะครับหรือว่าตัว Game Time อะไรเงี้ยหรือว่าตัวแบบ Campfire Night อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าช่วงกลางคืนอ่ะจะฉีดได้ดีมากกว่าแต่ว่ากลิ่นเนี้ยออกไปทางกลางวันเลยออกไปทางแบบเดทกลางวันทำงานตอนกลางวันอะไรเงี้ยตัวเนี้ยเหมาะมากๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็มาให้คะแนนในเรื่องของ scent กันบ้างเนาะ scent คะแนน scent นะครับผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ผมตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่แต่ว่าผมได้หลอดแบ่งเนี่ยมาพร้อมกับตัว Africano นะครับตัว Africano เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ให้แรงบันดาลใจมาจากตัว Byredo Bal d'Afrique นะครับแต่ว่ากลิ่นนั้นผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ชอบอะไรมากขนาดนั้นนะครับรู้สึกว่าช่วงหลังพอใช้ไปใช้มาเรื่อยๆเนี่ยกลิ่นนี้ผมจะชอบมันมากกว่าแล้วก็หาขวดมาจนได้นะครับซึ่งเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยชอบมันมากขึ้นนะครับก็เลยจะให้คะแนนที่ 8.5 เต็ม 10 นะครับ แล้วก็ตัวของ projection เนี่ยเป็น projection ที่ดีมากๆในช่วงแค่ประมาณ 30 นาที แต่จากนั้นเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณแบบ ประมาณนี้เองครับ ไม่ได้เป็น projection ที่กระจายตัวไกลหรือว่าแบบไม่ได้เป็น projection ที่กระจายตัวได้นานสักเท่าไหร่ 30 นาทีแรกเนี่ยคุณจะได้กลิ่นแบบชัดๆเลยครับ แค่ 30 นาทีแรกเนาะ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็ยังได้กลิ่นแบบแผ่วๆ แต่ว่าถ้าเหงื่อออกเนี่ยจะได้กลิ่นแบบตีขึ้นมาชัดเจนมากๆครับ ถ้าเหงื่อออกเนาะ แต่ถ้าอากาศเย็นๆเลยเนี่ยก็อาจจะแบบนานๆได้กลิ่นที แต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันดูมั่นใจแล้วดูแบบมีเสน่ห์อะไรเงี้ย ดูน่าเข้าหาดูเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโอเคกับมันครับ ไม่ได้เป็น projection ที่แบบ ดูแบบแย่อะไรมากขนาดนั้นนะครับ ก็เลยให้คะแนนที่ 7 เต็ม 10 นะครับ ในเรื่องของ projection เนาะ แล้วก็ตัว Sillage เนี่ย ผมรู้สึกว่า Sillage ก็ไม่ได้ส่งกลิ่นอะไรมากขนาดนั้น อาจจะเป็น projection กับ Sillage ที่ไม่ได้คะแนนแบบเวอร์หรือแบบไม่ได้คะแนนตัวดีๆ หรือแบบอาจจะแบบไม่ได้เป็นคะแนนที่ดูดีแบบกลิ่นอย่าง Dark Knight หรือว่ากลิ่นอย่าง Game Time หรือว่ากลิ่นอย่าง Scion นะครับ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่า longevity กับตัว scent ของเขาเนี่ยคือดีมากๆครับ แต่ว่าตัว Sillage เนี่ยก็จะขอให้คะแนนที่ 7 เท่ากับตัว projection ละกันนะครับ แล้วก็ ตัว longevity เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันก็อยู่ในระดับที่ดีมากๆสำหรับสายน้ำหอมสำหรับน้ำหอมสายสดชื่นเนี่ยผมว่าอยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับ อาจจะแบบช่วงหลังอาจจะแบบไม่ได้เป็นกลิ่นที่ส่งกลิ่นตลอดเวลา หรือแบบเราไม่ได้กลิ่นชัดตลอดเวลาอะไรเงี้ยอาจจะแบบได้กลิ่นประมาณแบบแผ่วๆอยู่แบบช่วง 7-8 ชั่วโมงท้ายๆเนี่ยก็ยังได้กลิ่นอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบเป็นกลิ่นที่แผ่วมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่า max สุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 8 ชั่วโมงนะครับซึ่งเป็นสายสดชื่นที่ผมรู้สึกว่าว้าวมากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบ ไม่ได้จะเป็นที่จะต้องรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องส่งกลิ่นตลอดเวลา หรือแบบไม่ต้องจำเป็นที่ต้องกลิ่นชัดตลอดเวลาก็ได้ เพราะรู้สึกว่า น้ำหอมอย่าง Byredo อย่างเงี้ยทุกๆคนก็จะอาจจะตีความว่ามันแบบไม่ได้เป็นกลิ่นที่ชัด หรือว่าไม่ได้เป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าเราต้องได้กลิ่นมันตลอดเวลา มันเป็นกลิ่นที่เหมือนแบบเราฉีดน้ำหอมเหมือนไม่ได้ฉีดอะไรประมาณนั้นเนี่ยอะไรประมาณนั้นอยู่นะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบให้ความเป็นแบบเราสูดอากาศบริสุทธิ์เราให้ความสดชื่นอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่ามันก็ตรงตามคอนเซ็ปต์กับตัว Gypsy Water เลย คือมันแบบไม่ได้จำเป็นที่ต้องส่งกลิ่นตลอดเวลา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยติดทนนานมากกว่า เพราะฉะนั้นก็เป็นกลิ่นที่ติดทนนานมากๆ แล้วก็ในเรื่องของ scent เนี่ยผมชอบมากๆนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหากับกลิ่นนี้สักเท่าไหร่ ก็เลยจะให้คะแนน longevity อยู่ที่ 9 เต็ม 10 เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว presentation เนี่ยตัวขวดของเขาเนี่ยแน่นอนผมชอบมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะให้คะแนนเท่าเดิมเลยก็คือให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับสำหรับตัว presentation นะครับ แล้วก็รวมถึงตัวกล่องเขาด้วยนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้ำหอมนะครับ Alexandria Fragrances Oasis Water นะครับก็กลิ่นนี้เนี่ยอยากจะรู้นะครับว่าทุกคนเคยใช้ไหมนะครับแล้วก็เคยใช้ตัว Byredo Gypsy Water ไหมนะครับก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับแล้วก็อยากให้ผมรีวิวน้ำหอมตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านของ Alexandria Fragrances เองก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นบ้านอื่นๆ จะเป็นแบรนด์อื่นๆ ก็ได้เช่นกันครับก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ